เมื่อแม่คนหนึ่งพบว่าหลังการคลอดเกิดความผิดปกติขึ้นกับลูกชายของเธอ ขาสองข้างไม่เท่ากันต้องพิการตลอดชีวิต ทั้งที่ไม่เคยตรวจพบความผิดปกติใดมาก่อนขณะตั้งครรภ์ เธอเชื่อว่าเกิดความผิดพลาดในการรักษา จึงตัดสินใจลุกขึ้นทวงถามความจริงและความรับผิดชอบจากโรงพยาบาล จนล่วงเลยมากว่า 20 ปี ก็ยังไม่มีบทสรุปที่ชัดเจน และไม่เคยได้รับการเยียวยาใดๆ แม้จะใช้แทบทุกวิถีทางทุกกลไกทางกฎหมายที่มีอยู่เข้าสู้
21 ปีที่ผ่านมาเนี่ยหน่วยงานคุ้มครองผู้บริโภคในเมืองไทยเนี่ยไม่มีที่ไหนที่เป็น one stop service เลยแม้แต่ที่เดียว พี่ต้องร่อนเร่ไปประมาณ ทุกหน่วยงานมากกว่า 10 หน่วยงานนะคะแล้วก็แต่ละหน่วยงานเนี่ย พี่ต้องไปหลายเที่ยวมากเลย จนกระทั่งพี่เองเนี่ยต้องลุกขึ้นมาก้าวข้ามความอายอะค่ะ ลุกขึ้นประท้วงลุกขึ้นถือป้ายทำทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องรู้ว่าการต่อสู้เสียงเล็กๆของเราเนี่ยไม่มีความหมาย
เป็นความยากลำบาก เป็นอุปสรรคที่เกิดจากระบบที่ซ้ำเติมคนทุกข์ให้ต้องทุกข์หนักยิ่งขึ้นไปอีก เราจึงเห็นภาพของหลายคนที่หมดหนทาง หันไปใช้วิธีการรุนแรง เพื่อให้สังคมได้ยินเสียงของพวกเขา แม้ที่ผ่านมามีผู้บริโภคหลายคนที่ลุกขึ้นต่อสู้และเรียกร้องสิทธิจนสำเร็จ แต่ก็เป็นเพียงเศษเสี้ยวเล็กๆ เมื่อเทียบกับผู้บริโภคจำนวนมากที่ต้องจำยอม รับสภาพการถูกละเมิดหรือถูกเอาเปรียบ เพราะการต่อสู้เรียกร้องสิทธิที่พึงมีพึงได้ กลายเป็นเรื่องยากเกินไปในเงื่อนไขชีวิตจริงของคนทั่วไป
มีหน่วยงานคุ้มครองผู้บริโภคมากมายก่ายกองเลยในประเทศไทยถูกไหมฮะแต่มันเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคที่แยกส่วนมากอาหารและยาคุณไปอย.เรื่องราคาสินค้าคุณไปพาณิชย์นะเรื่องนู้นเรื่องนี้คือนี่พี่ทำงานบริโภคนะพี่ถึงได้รู้แต่ถ้าผู้บริโภคทั่วไป เขาไม่รู้ว่าไปไหน
วันนี้เรามีกฎหมายเยอะนะคะ กฎหมายผู้บริโภคเนี่ยเกี่ยวข้องกับหน่วยงานกระทรวงต่างๆเป็น10กระทรวงนะคะ ปัญหาผู้บริโภคหนึ่งปัญหาบางทีกระทบไปทั้งหลายหน่วยงาน แล้วก็หน่วยงานที่ทำหน้าที่รับเรื่องร้องเรียน หรือหน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการจัดการปัญหาผู้บริโภคเนี่ยมีข้อจำกัด มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคลากรนะคะ ตัวเองไม่ได้ถือกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
ก็จะมีคนอ๋อนี่ไม่ใช่หน้าที่เรา พอบอกคำเดียวว่าไม่ใช่หน้าที่เรานั่นคือการสกัดกั้นการใช้สิทธิ์ผู้บริโภคก็โอ้ใช้สิทธิ์ยากจริงไม่ใช้ดีกว่า
ยิ่งถ้าไปเจอกับผู้ประกอบการ ที่มีอิทธิพลพอสมควรอีก เหล่านี้ก็เป็นอุปสรรคมีปัญหาแน่นอน
เราพบว่าเรื่องที่ยากๆเนี่ยบางคนไปทุกหน่วยงานเลยยังไม่สำเร็จก็มี เพราะฉะนั้นเขาก็รู้สึกว่าคือพวกนี้ก็ต้องเป็นพวกนักสู้จริงๆนะที่แบบจะเดินเรื่องของตัวเองจน เรียกว่า ก็ไปสู้กันในชั้นศาลซึ่งพวกนี้มีแค่ 2%
การที่ทำผู้บริโภคเข้มแข็ง มันต้องทำให้กระบวนการของเขาใช้สิทธิ์เนี่ยใช้สิทธิ์ได้จริงและมีความยุติธรรมพอที่จะ ทำให้เห็นว่าถ้าเขาไม่ใช้สิทธิ์แล้วเขาจะได้รับความเป็นธรรม
คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ผู้บริโภคและเครือข่ายองค์กรเพื่อผู้บริโภคลุกขึ้นผลักดันให้เกิดระบบคุ้มครองผู้บริโภคที่มีประสิทธิภาพขึ้น การต่อสู้เรียกร้องอย่างต่อเนื่องมากว่า 10 ปี เริ่มเกิดผลเมื่อรัฐธรรมนูญปี 2540 และปี 2550 ในมาตรา 61 ได้บัญญัติให้จัดตั้งองค์การอิสระเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคขึ้น ให้มีพระราชบัญญัติเป็นกฎหมายคุ้มครองการดำเนินงานเพื่อพิทักษ์สิทธิผู้บริโภคได้อย่างอิสระ และได้รับงบประมาณสนับสนุนจากภาครัฐ นี่คือคำอธิบายง่ายๆถึงหน้าที่และบทบาทของกลไกใหม่ เป็นหน่วย One Stop Service พิทักษ์สิทธิผู้บริโภคแบบครบวงจร รับเรื่องราวร้องทุกข์ทุกเรื่องทุกประเด็น ทำหน้าที่ประสานเชื่อมโยงไปสู่หน่วยงานผู้รับผิดชอบโดยตรง และเป็นตัวแทนฟ้องร้องหมู่ ในกรณีที่มีเจ้าทุกข์ผู้ไม่ได้รับความเป็นธรรมเป็นจำนวนมาก เช่นกรณีฟิตเนสแคลิฟอร์เนียว้าว ที่ปิดกิจการลงโดยทอดทิ้งสมาชิกผู้เสียหายไว้มากมาย การต่อสู้โดยมีองค์การอิสระเป็นตัวแทนกลุ่มผู้บริโภค จะทำให้การเรียกร้องสิทธิ์มีน้ำหนัก มีพลัง มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ มากกว่าปล่อยให้เป็นภาระของผู้บริโภคแต่ละคนไปต่อสู้ดิ้นรนฟ้องร้องกันเอาเอง 2. อิสระจากทั้งภาคธุรกิจและภาครัฐ เป็นตัวกลางตรวจสอบการละเมิดสิทธิผู้บริโภค ทั้งที่เกิดจากภาคธุรกิจและภาครัฐ โดยสามารถเปิดเผยข้อมูลต่อสาธารณะ เพื่อเสริมพลังการรับรู้และการร่วมตัดสินใจ เช่น การเปิดเผยชื่อของสินค้าและบริการที่เอาเปรียบ อย่างเครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูป ที่มีรังนกแห้งเพียง 1% แต่กลับโฆษณาว่าเป็นรังนกแท้ 100% หรือการขึ้นค่าทางด่วนโทเวจาก 55 บาทเป็น 85 บาท โดยเพียงแค่ติดประกาศแจ้งให้ทราบไว้ที่หน้าด่าน แต่หากมีองค์การอิสระ กรมทางหลวงในฐานะหน่วยงานภาครัฐ จะต้องดำเนินการส่งเรื่องเพื่อขอความเห็นจากคณะกรรมการองค์การอิสระเสียก่อน 3. ทำงานบนฐานความรู้ทางวิชาการ มีคณะกรรมการที่ประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญจากหลากหลายสาขา ตัดสินใจโดยใช้การวิเคราะห์ข้อมูลบนฐานความรู้ทางวิชาการ รวมถึงการวิจัยเพื่อหาคำตอบในประเด็นปัญหาซับซ้อนเชิงระบบ เช่น กรณีของแร่ใยหิน ซึ่งมีผลการวิจัยชี้ชัดจากองค์การอนามัยโลกว่า เป็นสาเหตุให้เกิดมะเร็งปอดได้ องค์การอิสระเพื่อผู้บริโภคก็จะนำความรู้ชุดนี้มาเคลื่อนไหวเพื่อผลักดันให้เกิดมาตรการยกเลิกการใช้ การผลิต และการนำเข้าแร่ใยหิน 4. เป็นตัวแทนเสนอกฎหมายผลักดันนโยบายเพื่อคุ้มครองผู้บริโภค ไม่เพียงเป็นฝ่ายตั้งรับกับปัญหาที่คุกคามสิทธิผู้บริโภคเฉพาะหน้า องค์การอิสระจะทำงานเชิงรุกเพื่อสร้างหลักประกัน สร้างระบบคุ้มครองผู้บริโภคในระยะยาว ตัวอย่างเช่น ในแต่ละปีมีคนไทยหลายพันคนเสียชีวิต และพิการจากอุบัติเหตุรถโดยสารสาธารณะ องค์การอิสระจะทำงานร่วมกับเครือข่ายต่างๆ เพื่อผลักดันมาตรการความปลอดภัยให้เกิดขึ้นกับผู้บริโภค โดยการออกกฎหมายและเสริมแรงการบังคับใช้ 5. ตรวจสอบและบูรณาการให้งานคุ้มครองผู้บริโภคบรรลุผล ติดตามตรวจสอบและสนับสนุนให้งานคุ้มครองผู้บริโภคคืบหน้าไปจนบรรลุผล ด้วยการบูรณาการสานพลังความเชี่ยวชาญระหว่างหน่วยงาน เช่น กรณีบัตรเติมเงินโทรศัพท์ที่กสทช.ออกกฎห้ามไม่ให้บริษัทมือถือกำหนดวันหมดอายุมาตั้งแต่ปี 2549 แต่บริษัทมือถือไม่เคยปฏิบัติตาม เพราะได้ประโยชน์เป็นเม็ดเงินมากกว่าค่าปรับเดือนละ 9 ล้านมากเมื่อมีองค์การอิสระ เราจะมีเจ้าภาพหลักที่จะทำงานร่วมกับกสทช.เพื่อผลักดันให้กฎหมายเป็นกฎหมาย แทนที่จะปล่อยให้ผู้บริโภคทั้งประเทศต้องสูญเสียเงินจำนวนมหาศาล ถูกเอาเปรียบมาเป็นเวลากว่า 6 ปีเต็ม
องค์กรที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้ไปทำงานเหมือนสคบ คือสคบเนี่ยต้องใช้กฎหมายของตัวเองแต่องค์กรที่เกิดขึ้นใหม่เนี่ยมันเหมือนกับไปช่วยสนับสนุนงานของสคบหรือขณะเดียวกันเนี่ยถ้าสคบทำงานไม่ดีอย.ทำงานไม่ดีเนี่ยรัฐธรรมนูญก็บอกว่าให้ไปตรวจสอบด้วย ว่าถ้าจะทำให้ดีขึ้นเนี่ยไปให้คำแนะนำเขาว่าถ้าจะทำให้ดีขึ้นเนี่ยจะทำยังไง
มันไปผลักดันให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย ทำงานอย่างจริงจัง นะครับพัฒนาในการยกระดับศักยภาพร่วมทำงานร่วมกัน แล้วดูแลในการคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคเนี่ยให้ครอบคลุมทั่วถึง องค์การอิสระที่ทำหน้าที่ตรงนี้ นะครับเดินเรื่องทันทีเลยไปหาทันทียกหูโทรศัพท์หากับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทันที คุยกันได้ทันทีเลยอย่างเงี้ยครับ ใช่ไหมฮะมันก็ลดขั้นตอนในการติดตามในการที่จะ ช่วยเหลือเยียวยากับผู้บริโภคที่ถูกละเมิดสิทธิ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่เราคิดว่าองค์การอิสระเนี่ย น่าจะเป็นกลไกใหม่ ที่สำคัญสำหรับการคุ้มครองผู้บริโภคในเมืองไทยเพราะเราก็เห็นมาเยอะแล้วว่าหน่วยงานของรัฐขนาดนี้ ทำไม่ได้ทั้งหมดมีข้อจำกัดบางครั้งก็ไปเกี่ยวข้องกับนโยบายของรัฐบาลแล้วทำอะไรไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นการมีกลไกที่เป็นอิสระเนี่ยมันจะช่วยหนุนช่วยเสริม และช่วยทำให้ สามเหลี่ยมที่เป็นผู้ประกอบการเป็นรัฐเป็นผู้บริโภคเนี่ยมันถ่วงดุลกันมากขึ้น
องค์การอิสระเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคเป็นกลไกใหม่ที่จะช่วยเสริมพลังและคืนสิทธิอันชอบธรรมให้กับผู้บริโภค จึงเป็นเครื่องมือที่จะสร้างความสมดุลให้เกิดขึ้นในระบบความสัมพันธ์3ฝ่าย นี่คือการพัฒนาก้าวต่อไปข้างหน้าสู่สังคมที่อยู่ร่วมกันได้อย่างเกื้อกูล เป็นธรรมและยั่งยืน
สิทธิผู้บริโภค 5 ด้านที่ได้รับการรับรองตามกฎหมายได้แก่ 1. สิทธิที่ได้รับข่าวสารรวมทั้งคำพรรณนาคุณภาพที่ถูกต้องและเพียงพอเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการ 2. สิทธิที่จะมีอิสระในการเลือกหาสินค้าหรือบริการ 3. สิทธิที่จะได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าหรือบริการ 4. สิทธิที่จะได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญา 5. สิทธิที่จะได้รับการพิจารณาและชดเชยความเสียหาย